เอาละครับมาถึงฮวงจุ้ยของห้องครัวกันบ้างนะครับฮวงจุ้ยของห้องครัวทำไมถึงให้ความสำคัญทำไมหลายๆคนฮวงจุ้ยบอกว่าห้องครัวสำคัญด้วยหรืออยู่แล้วรวยอยู่แล้วจนนี่แหละครับห้องครัวสมัยโบราณโบราณของคนจีนนะครับ ใช้เตาถ่านใช่ไหมครับเขาบอกกันว่าอย่าให้เตาอยู่ตรงข้ามประตู นะฮะ อย่าให้เตาอยู่ตรงข้ามประตูถามว่าเพราะอะไรข้อที่1เมื่อมีลมพัดเข้ามาสู่เตาเกิดอะไรขึ้นก็เกิดเปลวไฟพอเปลวไฟปะทะกับตัวของบ้านเกิดอัคคีภัยง่ายๆครับนี่คือหลักวิทยาศาสตร์เลยจงอย่าให้เตาอยู่ตรงข้ามประตูให้อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาก็ได้ในตำแหน่งของมังกรนะครับนี่คือทิศของที่ถูกต้องข้อที่2อย่าให้เตาอยู่ข้างกับสิงน้ำนะครับนี่คือวิธีที่ถูกต้องนะครับลองดูนะครับเตากับซิงน้ำอยู่ห่างกันจะทำให้การเงินของคุณนั้นมั่งคั่งร่ำรวยได้อย่าให้อยู่ใกล้กันจำไว้นะครับง่ายๆถ้าเมื่อไหร่มันอยู่ใกล้กันจงใช้ position กั้นระหว่างเตากับซิงน้ำถามว่าทำไมหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆถ้าในเมื่อคุณใช้น้ำแล้วเกิดน้ำมันท่วมล้างจานขึ้นมาน้ำก็ไปสู่เตาแก๊สแก๊สก็มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นใช่ไหมครับนี่คือหลักวิทยาศาสตร์ครับง่ายๆแต่เราเอามาใช้ในเรื่องของฮวงจุ้ยได้เช่นเดียวกันนี่คือเรื่องของห้องครัวอยู่อย่างไรให้ร่ำให้รวยอยู่อย่างไรให้มีเงินทองเฟื่องฟูมากขึ้นเคล็ดลับ3ข้อง่ายๆเราไปใช้ดูนะครับติดตามได้ครับเรื่องของฮวงจุ้ยวิทยาศาสตร์กับผมอาจารย์เก้า สกลวัฒน์ครับ